สวัสดีครับ พบกับผมทั่วไทยไปกับ บิ๊กแอ๊ด เช่นเคยครับ ผลไม้ โบราณโบราณ นามว่า มะพููด ผลสีเหลืองทอง ที่ ทุกท่านเห็นในขณะนี้ครับ ได้มาจาก ตลาดน้ำ วัดภุมรินทร์กุฎีทอง อัมพวา สมุทรสงครามครับ ต้องบอกว่าที่ผ่านมา 2-3 อาทิตย์ มี ผู้ชม เพื่อนๆสมาชิกนะครับ หลายท่าน ได้โทรมาจากทั่วประเทศนะครับ สระบุรีก็มี ปากใต้ก็มี เหนือก็มี นะครับ ในกรุงเทพก็มี โทรสอบถามเรื่องของมะพููด จะไปหาซื้อได้ที่ไหน ผมก็แนะนำนะครับ ครั้งแรกๆที่ผมได้ไปสวนป้าแจ๋วอัมพวา หลายปีแล้วผมก็ไม่ได้ไปนะครับ ไม่ได้เข้าไป หลายท่านก็ จะนำไปให้ลูกหลาน รับประทานนะครับ ที่ไม่ค่อยพูดหรือว่าไม่พูดอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เป็นความเชื่อส่วนตัว เป็นความเชื่อ มาในอดีตนะครับ ผมเองก็ ยืนยันไม่ได้แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าส่วนตัวส่วนครอบครัวที่มีประสบการณ์นั้น ก็ต้องบอกว่า พาลูกไปจริงๆ ลูกก็พูดจริงๆเหมือนกัน นะครับ ยังไม่ได้กินก็พูดแล้ว นะครับ พูดคำเป็นประโยคแปลกๆที่ไม่เคยได้ยินเขาพูดมาก่อน นะครับ อันนี้ผลก็เป็นที่เห็นนี่นะครับ ก็ผลก็เป็นสีเหลืองทองแบบนี้ รสชาติหวานกรอบ วันนี้มาปอก มาถ่ายภาพ ให้ทุกท่านได้ชมนะครับ เนี่ยเอามากรุงเทพเอามาที่บ้านเรา เราก็มารับประทาน ผมก็กินนะครับ ก็เป็นผลไม้ หายากอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ได้ออกทั้งปีนะครับ ส่วนเรื่องปาฏิหาริย์ส่วนเรื่องของความ มหัศจรรย์ลี้ลับ ก็ไว้เล่าให้ฟังในตอนต่อไปหลายครั้งหลายเรื่องหลายตอนนะครับ ก็ต้องทยอยเล่าให้ฟังนะครับก็ย้ำเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นความเชื่อของผมและครอบครัว ที่ได้รับคำแนะนำมาผมก็ไปทำอย่างนั้นอย่างนั้นนะครับ นำมาให้ชมกันครับ ไปซื้อกันได้นะครับไปหากันได้ที่อัมพวาครับ นำมาให้ทุกท่านได้ชมได้เห็นว่าอ๋อมะพูดเป็นอย่างนี้สีเหลืองทองแบบนี้ นะครับ เป็นประโยชน์จริงๆครับหายากผมจะเป็น รายการผมเป็นรายการแรกๆเลยนะครับที่ นำมะพูดนำส้มแก้วนำมะกรูดหวานออกมาเผยแพร่จนโด่งดังจนถึงทุกวันนี้แหละครับ มีประโยชน์จริงๆ ฝากไว้ นะครับ ไปซื้ออย่างผมอะไปซื้อได้ที่นู่นเลยฮะอัมพวา ตลาดน้ำวัดภุมรินทร์กุฎีทอง ครับผม